รอ พอแล้วพอแล้วเริ่มโอเค โอเคเริ่มใหม่ก่อน <laughs> เราจะ รอชมเลย <laughs> โอ้ยพี่คนรอชมมากตายเขินแล้วเว้ย แป๊บนึงพยายามจะไม่ตื่นเต้น อ่ะไป <laughs> อยากโดน เฮ้ยอยากคา หนึ่งหก ตัดหัว เฮ้ย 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 อะไร จะพยายาม เอาท่านี้ได้ไหม โอ๊ยก็เขินกล้องปะ พี่หมีพอยังพี่หมีเขินแหละจริงจัง พี่หมีเป็นไงโอเคปะ พี่หมี คือมันเขินอ่ะพี่หมีบอกให้หนูพลอยได้แล้วพี่หมีเร็ว เขินอะไรไม่ใช่ดารา เต้นอะไรดีก่อนเลย เต้นไงก่อนดี อาจจะพยายามไม่สนใจ ก็เต้นอยู่ท่าเดิมๆวะ ไป <laughs> กูมาทำอะไรตรงนี้นะ มองไป มองมันช้าแน่ๆ คือจะให้เต้นยกขายกแข้งยกขาก็ไม่กล้ายกอ่ะ เออโยอ่ะเย่ โอ้ยเย่ รู้สึกจะไปทางแรปโยแล้ว เอาจริงแล้วนะครับทุกคนยกไปเถอะแล้วแต่เลย เอาเห็นแล้วไหนละ หน่อยดิเอ๊ะทำไมสั่งหน่อยดิ อันนี้มาแบบตืดตืดอ่ะ อะไรอย่างนี้เหรอเอาอย่างนี้ปะ จบยังจบยัง น่ารักจุง ขอบคุณนะคะที่ยังชมหนู ว่าน่ารักอยู่ เหงื่อแตก เฮ้ยเหนื่อยจังเลย สวัสดีค่ะพี่แสนหมู หอบแหลก เบิ่นเบิ่นห้องอื่นเต้น <laughs> ห้องอื่นเต้นนี่กับเพื่อนเป็นลูกๆเลยนะทำไมห้องนี้มันทำไมก่อน เบิ้ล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  ห้องนี้มันเป็นยังไงฮะ เสียไปหลายน้ำใช่ รู้ว่าทุกคนเสียไปหลายน้ำรู้ทุกคนเมื่อยใช่ปะ จัดไปทุกวันคงได้ผอม ตอนนี้หนูรู้สึกอ้วนขึ้นอ่ะ เหนื่อย เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล แอร์นี่มันเท่าไหร่วะทำไมมันร้อนจัง โอ้ย ขำอะไรอ่ะเป็นไงหนูพอดีขึ้นบ้างยังหลังๆอ่ะพี่โดนทุกคนพี่คอนพี่ FC พี่หมี อะไรวะ พี่ใครอีกนะ หมูปิ้ง โอเคขึ้นบ้างไหม หรือว่า นั่นแหละต้องไปฝึกอีกเยอะ ยังยืนงงอยู่ แต่เดี๋ยวก็เริ่มชินแหละใกล้แล้ว ยังเขินกล้องอยู่นิดนึง สวัสดีค่ะพี่ซุง คือน้องไป <laughs> ขึ้นอย่างอื่นเถอะขึ้นอะไร
Go to party รถกูยังไม่แรงซื้อแต่แกงกะหรี่
เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะเมื่อกี้เต้นไงพี่หมีหนูเป็นไงบ้างพี่หมี เป็นไงน่ารักป่ะพี่หมีเมื่อกี้หนูเป็นไง อ๋อว้ายอะไรอย่างเงี้ย แป๊บนึงนะ
ไหนแค่อยากออกทริปมา MG
ทำไมไอ้นี่วะ ขึ้นเขาได้อยู่จริงเหรอ อีกสัก